ਤੇਰੇ ਨਾਂ ਦੀਆਂ ਧੁੰਮਾਂ ਪੈ ਗਈਆਂ, ਤੂੰ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਤੋਂ ਆਈ ਨੀ, ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਤੋਂ ਆਈ।
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่วงเขาเล่าว่า อ้าวจากที่เราห่างหายไปนานมาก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 กับการรีวิวสตรีทฟู้ดของอินเดียโห ตั้งแต่โควิดมาเนาะก็ 4-5 น่าจะครึ่งปีแล้วจ้า จากที่เราได้รีวิวโมกิซ่านะคะ แล้วเราก็หายเงียบไปเลย แต่วันนี้มาพร้อมแป้งแล้วก็เครื่องเคียงนะคะ เราก็จะมารีวิวจาปากี เย้ เรามาลองกินเลยดีกว่า โอ้ หอมมากนวลนวลจ้ายั่วๆจ้า ต้องบอกกันนะคะว่าอาจารย์ปิ้งเองทำเองจ้า อาหารอินเดียนะคะ เขาบอกว่าจะได้อรรถรสคือเราต้องกินกับมือ กินกับมือ โอ้ยน้ำลายไหล น้ำลายไหล ขอกระดาษทิชชู่มาก่อนนะจ๊ะ พร้อม โอ้ ยั่วๆจ้า ว้าว มีเสียง เสียงกรอบๆไหม เป็นอาหารที่อร่อยมากแล้วมันเป็นมังสวิรัติด้วยวันนี้ น้ำลายแตก น้ำลายแตกเลย อีกคำหนึ่งขออีกคำหนึ่ง เมื่อกี้ได้ยินเสียงกรอบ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 ไหม ไปกินกัน เห็นไหมนี่ เอาเหมือนนักรีวิว เสียงกรอบไหม เลิศมากนะคะ เลิศสุดๆเลยจ้า ต้องบอกก่อนนะคะว่าจาปาตีนะคะ เป็นอาหารที่ หนึ่งในสตรีทฟู้ดที่อาจารย์ชื่นชอบมากๆ แล้วติดโควิดไม่ได้ไปไหนเลย วันนี้ก็มีโอกาสได้ทำทานนะคะ ก็ใช้แป้งนะคะ แป้งเกลียวกับพวกเคบับอะค่ะ เราก็เอามาปิ้ง แล้วก็ใช้ ทำกับน้ำจิ้มถั่วนะจ๊ะ น้ำจิ้มถั่วก็จะมีถั่วลิสง แล้วก็มีเครื่องแกงต่างๆนานา แล้วเราก็เคี่ยวให้เข้ากันค่ะ บอกเลยว่าฟินสุดๆเลยจ้า ก็บอกก่อนเนาะว่าคิดถึงมากๆ เมื่อไหร่โควิดจะหมดเนาะ เราก็จะได้รีวิวสตรีทฟู้ดของอินเดียนะคะ วันนี้ใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นหนึ่งกำลังใจกันเนาะ แล้วก็ EP ต่อๆไปก็อย่าลืมติดตามกันชมนะคะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีจ้า